เอาจริงไม่อยากจะมาใช้เป็นรอบที่สองแล้วอุ้ยเกินแรงไหมปาดเฮ้ย บางอยู่นะ before and after มันหยือแหมเข้าใจว่ามันหยือไหมเนี่ย ต่อไปเนี่ยจะไม่รีวิวและคุชชั่นสายฉ่ำ glow สวัสดีค่ะกลับมาพบกับบิ๊กแล้วนะคะ เจ้าหญิงแห่งวงการคุชชั่น comeback ค่ะ มาในวันนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งคุชชั่นที่เราจะหยิบมารีวิว แล้วเขาเป็นคุชชั่นที่แบบกระแสโด่งดังมากในโลก TikTok นะคะ ถึงกับได้หญิงสาวสุดสวยที่เป็นไวรัลในโลก TikTok มาเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ นั่นก็คือน้องโต้หู้พอพูดถึงนะคะขนาดนี้แล้วเพื่อนๆก็น่าจะรู้นะคะว่าพูดถึงคุชชั่นแบรนด์อะไร ใช่แล้วค่ะคุชชั่นจากแบรนด์ soe ค่ะนี่เลย วันนี้เราอยู่กับ soe Radiant White and Glow Cushion นะคะ เอส พี เอฟ สี่สิบสอง พี เอ สามบวกสีที่บิ๊กได้มาคือเบอร์ ศูนย์หนึ่ง นะคะ อยากจะบอกทุกคนเลยว่า เอาจริงไม่อยากจะมาใช้เป็นรอบที่สองแล้วอุ้ยเกินแรงไหม เกินแรงขนาดนี้เพราะว่าเบอร์ ศูนย์หนึ่ง ที่บิ๊กซื้อมา ซึ่งบิ๊กก็ซื้อออนไลน์นะคะ เพราะว่าคุชชั่นอย่างเงี้ยเขามีขายออนไลน์เท่านั้นนะ บิ๊กก็ซื้อออนไลน์มา แล้วในรูป information ที่เขาบอกอ่ะเขาว่าเบอร์ ศูนย์หนึ่ง คือขาวเหลือง แล้วก็เออแล้วก็ขาวอยู่ เอ็น ซี สิบห้า เนี่ยเราก็ขาวอยู่ก็เหลืองอยู่ ก็เลยซื้อน้อง ศูนย์หนึ่ง ของ soe มา สรุปขาวลืม ก็เลยหน่อยนิดนึง เพราะว่าใช้แล้วก็มีความแอบลอยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาพูดไปเรื่อยๆแล้วกันนะสำหรับน้องตัวนี้ก่อนที่จะไปลองใช้ว่ามันขาวแค่ไหน กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ก่อนนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe Channel Wing Big ใครยังไม่กดกระดิ่งก็กดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆกันนะคะ ถ้าทำแล้วก็ไปดูกันเลย ก่อนที่จะไปลองใช้กันนะคะ มาพูดถึงคำเคลมของคุชชั่น soe เอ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 กันหน่อยว่าเป็นยังไงนะคุชชั่น soe นะคะเขาบอกว่าเป็นคุชชั่นที่ผิวฉ่ำ glow คุชชั่น soe อุ้ยมีความแบบคล้องจองใดๆกันอุ้ยกันน้ำกันเหงื่อกันแดดด้วย เอส พี เอฟ สี่สิบสอง นะคะ ตัวนี้เขามีพัฟที่เนื้อละเอียดลงคุชชั่นได้แบบจึ้งจิตจึ้งใจ นี่แบบนี้เป็นทรงหยดน้ำด้วย นอกจากนี้นะคะ ตัวนี้เป็นคุชชั่นที่ touch up ได้ระหว่างวัน แล้วก็ปกปิดยาวนานติดทนยาวนานถึง สิบหก ชั่วโมง แถมตัวนี้นะคะเป็นคุชชั่นที่ปกปิดเนียนกริบคนเป็นสิวผิวแพ้ง่ายใช้ได้ ไม่ต้องเคลมเยอะเรามาใช้กันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงอ่ะ ก่อน จะไปใช้เดี๋ยวบิ๊กขออนุญาต swatch สีเบอร์ ศูนย์หนึ่ง ของน้องคนนี้ให้ดูหน่อย อันนี้คือ soe เบอร์ ศูนย์หนึ่ง อันนี้ด็อกเตอร์พงเบอร์ สอง อันนี้เป็นเฟอร์บิน่าเบอร์หนึ่ง อันนี้เป็น ซี เอช วาย เบอร์หนึ่ง อันนี้เป็นเจ้านางเบอร์หนึ่ง เพื่อนๆว่าไง soe เบอร์หนึ่ง ความเหลือง ขาวเหลืองอะไรเหลืองมันควรเป็นเหลืองแบบนี้ไหม อันนี้มันขาวก็จริงแต่บิ๊กรู้สึกว่ามันมีความแบบอมชมอยู่เบาๆ เนี่ย อย่าง ซี เอช วาย ก็จะมีความแบบอมชมเหมือนกันแต่ยังไม่เท่าใย soe คือไม่ผิดถ้าทำสี cushion ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ แต่ information ที่บอกผู้บริโภคอ่ะบิ๊กอยากให้สื่อสารอย่างตรงไปตรงมาหน่อย เพราะว่า หนึ่ง คุณเป็น cushion ที่ขายออนไลน์นะคะ เราไม่มีสิทธิ์ไปแบบลอง swatch หรือปาดสีตามร้านอยู่แล้วอ่ะ ก็ฝากหน่อยนะคะ มันมันขาวได้เบอร์เนี้ยมันขาวได้แต่ว่าเหลืองหน่อย อันนี้มันอมชมเป็นนิดนึงนะ พอเทียบกับสี cushion ตัวอื่น เพื่อนๆคิดเห็นยังไงบ้าง หรือเคยใช้ cushion soe สีไหนเบอร์ไหนก็คอมเมนต์มาคุยกันหน่อยนะคะ วันนี้ texture บนหน้าบิ๊กก็เป็นประมาณนี้นะคะ รอยชัดๆก็จะมีแค่ตรงนี้ มาลงกันเลยบิ๊กก็จะกดไปโบ้มหนึ่งครั้งแบบนี้ แล้วก็มาวนตรงนี้เขามี texture ให้วนแล้วก็วนสักหนึ่งแล้วเราก็ปาดเฮ้ยบางอยู่นะ ลองมาตบๆดูหน่อยว่าจะเป็นยังไง อีกสักรอบหนึ่ง นี่นะคะลงไปแล้วครึ่งหน้า before and after อันนี้ลงแบบยังไม่ได้บิวการปกปิดอะไรนะคะ บิ๊กกด cushion สองรอบนะ เกลี่ยให้ได้ทั่วหน้าประมาณนี้ จะเห็นเลยว่า undertone สีมันมันไม่ได้กับหน้าบิ๊กนะคะ ก็แอบนอยอยู่ แต่ก็เออมาลองใช้เพื่อนดูเดี๋ยวเราจะใช้ความพยายามในการทำให้มัน go on ไปได้นะคะ พูดถึงการปกปิดลงรอบแรกนะคะรู้สึกว่าเป็นการปกปิดประมาณ light to medium นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองบิวเพิ่มดูว่าจะเป็นยังไง แต่บิ๊กชอบที่หนึ่งคือเนื้อบาง และเป็นความฉ่ำที่ไม่ได้เยอะนะคะ ค่อนข้างแบบน่าจะเหมาะกับอากาศประเทศไทยเดี๋ยวเรามาดูอีกทีนึงว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาลองบิวเพิ่มตรงที่มันเป็นรอยสิวใต้ตาอย่างเงี้ย เนื้อเขาจะมีความเย็นๆด้วยนะ บิวการปกปิดแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แกผิวโอเคอยู่นะ คือถ้าไม่นับที่ว่าสีผิวมันไม่เสมอกับหน้าบิ๊กบิ๊กก็ว่าให้งานผิวที่สวยดีนะคะ ลองลงคอไหม เป็นครั้งแรกนะเนี่ยที่บิ๊กแต่งหน้าแล้วลงคอ เพราะว่าที่ผ่านมาบิ๊กจะไม่ลงคอเลยจะพยายามเลือกสี cushion ให้มันแบบพอดีนะคะ อันนี้ก็ตบซะหน่อยให้มันดูแบบ ไม่แปลกมาก ประมาณนี้เออพอได้พอได้มาลงอีกข้างหนึ่งกัน เพื่อนๆน่าจะอยากรู้นะบิ๊กไปทำผมบลอนด์ขนาดนี้มา ผมเสียไหม เอาจริงไม่ถึงกับเสียแบบผมช็อตนะคะ ด้วยความที่หนึ่งบิ๊กรักษาผมมาแบบอย่างดีอ่ะ คือบิ๊กยอมไปตัดสั้นแล้วก็เลี้ยงผมที่เป็นผมแบบ original เราแท้ๆ โดยไม่ผ่านการทำเคมีใดๆเลยนะ เป็นเวลาแบบปีกว่าเพื่อที่จะทำสีผมสีนี้นะคะ เพราะเราแบบก็อยากทำสีบลอนด์มาแบบนานอยู่แล้ว เราก็เลยเออดูแลผมประมาณนึง รักษาผมประมาณนึง ไม่ให้มันผ่านแบบความเสียหายทำให้ผมแข็งแรงที่สุดนะคะ พอไปทำอ่ะมันก็บิ๊กฟอกสองรอบ แล้วก็มีแบบทำโอราเพกด้วยใดๆนะคะ มันก็เลยแค่กรอบไม่ได้ถึงกับแตกปลายเสียผมช็อตอะไรนะคะ ก็ถือว่าเป็นบุญอยู่ ผมแบบถ้าบำรุงดีๆอ่ะมันก็ดูนิ่มดีนะคะ ใครจะไปทำ อะไรแบบนี้ก็ต้องเผื่อใจไว้ประมาณหนึ่งนะ แล้วทุกวันนี้คือ ถ้าวันไหนจะสระผมอะ อาบน้ำนาน นานชัวร์ เพราะว่ากว่าจะสระผมแล้วก็แบบหมักแชมพูม่วงเพื่อลดความเหลือง ไหนจะลง conditioner ก็ต้องแบบ สามถึงห้า นาที ไหนจะลงทรีทเมนต์อีกก็ สามถึงห้า นาทีนะคะ ไหนจะมาเป่าผมใดๆอีก ลงคอฝั่งนี้ต่อกันบ้าง ลงไปแล้วทั้งสองด้านนะคะ บิ๊กจะบอกเพื่อนๆนิดนึงนะว่าคุชชั่น soe ตัวเนี้ยใครซื้อไปแล้วอยากจะหวังว่ามันแบบจะถังหูลู่ใดๆนะ บิ๊กรู้สึกว่ามันไม่ได้ถังหูลู่ฉ่ำวาวขนาดนั้น พอมันเซ็ตตัวแล้วค่ะ ความวาวมันจะลดลงนิดนึงนะ มันจะมีความแบบ matte ขึ้นประมาณนึง แล้วอย่างจมูกบิ๊กที่แห้งๆอ่ะก็แอบ จะไม่รอด เดี๋ยวมารอดูตอนเย็นทีนึงว่าจะเป็นยังไงนะ แต่รอบที่แล้วที่บิ๊กลองใช้ก็ผิวเป็นประมาณนี้ แต่ส่วนอื่นก็ โอเคนะ ดูไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ เนอะเนอะเนอะ เดี๋ยวพี่ขอไปแต่งหน้าส่วนที่เหลือก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาดู finish look กันค่ะ กลับมาแล้วค่ะ finish look เป็นประมาณนี้เลยแกขาวมากดูสิ แขนกับหน้าดิฉันก็คือคนละสี แต่ก็เออน่าจะพอพอไปกันได้นะคะ วันนี้ cushion ที่เราใช้คือ soe เดี๋ยวมาลองทดสอบ wear test ให้ดูกันอีกทีว่าจะสวยเป๊ะอย่างนี้ทั้งวันหรือเปล่าติดตามชมได้ท้ายคลิปค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา เจ็ดโมงสามสิบเก้า นะคะ สายมากและต้องรีบไปทำงานแล้วนะคะ เดี๋ยวกลับมาอัปเดตให้ทีนึงตอนเย็นนะคะ บ๊ายบาย กลับมาแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสองนาทีนะคะ เกือบจะ สิบ ชั่วโมงแล้ว แต่มาเถอะมาปิดคลิปสักทีไม่ไหวแล้วพี่สาว เพราะว่ามันหยือแหม เข้าใจว่ามันหยือไหมเนี่ย มันหยือคือแบบนี้ คือใครซื้อไปใช้แล้วรอดสวยผิวสวยใดๆอ่ะบิ๊กก็ดีใจด้วยนะ แต่ส่วนตัวแล้วใช้แล้วมันหยืออ่ะ ใช้สองครั้งก็หยือสองครั้งแล้วตรงเนี้ยก็งงอยู่ว่าเป็นอะไร แต่ส่วนอื่นบิ๊กว่ามันก็โอเคดีนะ ถ้าไม่นับรวมที่มันเปิดตรงนี้ อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้ไม่รู้ว่ามาสคาร่าหรือว่าอายไลเนอร์ด้วยพี่สาว ตรงอื่นบิ๊กว่ามันก็โอเคดีนะเนี่ย หน้ายังดูเนียนอยู่เลยตรงอื่น แต่แค่แบบตรงที่บิ๊กชอบหยือชอบเป็นคราบอะมันหยือค่อนข้างหนักแล้วด้วยความที่สีมันไม่ได้พอดีกับหน้านะคะ เวลามันหยืออะ มันจะหยือแล้วเห็นชัด ชัดเจนแจ่มแจ้งแบบนี้เลยทุกคน ลองมาซับหน้าดูไหม ซับทิชชู่แล้วมีติดมาน้อยอยู่นะแก แล้วหน้าหลังจากซับเป็นไง โอ้ยไม่มีตรงไหนหลุดเป็นดวงดวงเด้อพี่สาว ถือว่าดีความติดทนอะไรเอ่ยใดคือทำถึงทำเลิศเกินแต่ แค่ แค่ดิฉันมันมันเป็นแบบนี้ ต่อไปเนี่ยจะไม่รีวิวและคุชชั่นสายฉ่ำ glow เพราะใช้คุชชั่นฉ่ำตัวไหนก็ไม่รอดสักตัว ไม่อยากทำลายแบรนด์ไหนแล้วนะ ไม่อยากทำให้แบรนด์เขาดูแบบดูไม่เลิศนะแต่จริงๆแล้วมันอาจจะเลิศกับคนอื่นไง เพราะบิ๊กก็เห็นใน TikTok คนใช้ตัวนี้คือหน้าสวยเด้งฉ่ำทั้งวันนะคะ แต่อย่างที่บิ๊กบอกว่าหน้าบิ๊กอ่ะมันไม่ค่อยเข้ากับคุชชั่นสายฉ่ำเท่าไหร่นะ มาสรุปการใช้งานกันดีกว่านะคะสำหรับคุชชั่นน้องโซเอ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  to anyone นะว่าเป็นยังไงบ้าง หนึ่ง เรื่องการปกปิดนะคะ ตัวนี้เขาปกปิดโอเคเลยนะ เป็นการปกปิดประมาณ medium coverage ขึ้นไปนิดนึงนะการปกปิดบิ๊กให้ประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ ใครที่มีรอยไม่ได้เยอะแบบบิ๊กวันนี้เป็นแค่แบบรอยจุดด่างดำเก่าๆนะคะ ปิดไปได้แบบกริบเนียนเลยนะ แต่ถ้าใครมีรอยเยอะก็พึ่งคอนซีลเลอร์เอา การปกปิดบิ๊กให้คะแนนอยู่ที่ แปดจุดเก้า เต็ม สิบ ค่ะ สอง ความบางเบานะคะหุ้ยแกเนื้อมันบางจริงมันปาดไปที่หน้ามันเหมือนจะไม่มีอะไรติดอยู่ที่หน้าเลยใช่ไหม แต่พอตบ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 ไปปุ๊บ อ้าวมีการปกปิดขึ้นมาซะงั้น เกิด before after ขึ้นมาเห็นอย่างชัดเจนเลยว่าผิวมันดูแบบดูดีขึ้นนะคะ ความบางเบาเอาไปเลย สิบ เต็ม สิบ ค่ะ สาม ความติดทนนะคะ เมื่อกี้ซับหน้าให้เพื่อนๆดูด้วยทิชชู่ ติดออกมาน้อยกรุบ แล้วทั้งวันวันนี้ก็ไม่มีคุชชั่นตรงไหนที่หลุดเป็นดวงดวงหลุดหายไปเลยเป็นจุดๆไม่มีนะคะ ความติดทนเขาทำได้ดีนะ เอาไปเลย เก้าจุดแปด เต็ม สิบ เอ้ยหลังๆนี้เริ่มให้คะแนนเป็นแบบจุดทศนิยม สี่ การควบคุมความมันนะคะ แปลกใจมากน้องเขาเป็นคุชชั่นแบบ Radiant White and Glow ให้ความฉ่ำแบบกรุบกริบกรุบกริบ semi glow ใดๆ แต่ความมันที่ได้วันนี้บิ๊กรู้สึกว่าค่อนข้างน้อยเลยนะ ดีกว่าคุชชั่นที่เขาเคลมว่าเป็นคุชชั่น matte คุมมันบางตัวอีกนะ การคุมมันนะคะบิ๊กให้ไปเลย แปดจุดห้า เต็ม สิบ ค่ะ ห้า ความผิวสวยขอไม่ให้คะแนนแล้วกันนะคะ เพราะว่า หนึ่ง สีไม่ตรงกับหน้า ก็มันมันจะให้สวยยังไงในเมื่อมันแอบรอยนะคะ จากการที่บิ๊กเลือกสีคุชชั่นมาผิดเองบิ๊กก็เลยขอไม่ให้คะแนนความผิวสวยแล้วกัน แต่บิ๊กรู้สึกว่าที่เท่าที่ใช้ดูวันนี้ถ้าบิ๊กซื้อเบอร์ศูนย์สองมาน่ะความผิวสวยบริเวณตรงเนี้ยก็ได้อยู่นะ finish หลังลงอะไรเงี้ยก็ให้ความสวยอยู่นะ เบอร์รูขุมขนต่างๆได้โอเคเลยนะคะ มาหักลบบวกลบกับบริเวณเนี้ยที่มันหยืออะบิ๊กรู้สึกว่าถ้าบิ๊กใช้เบอร์ศูนย์สองความผิวสวยบิ๊กอาจจะให้คะแนนประมาณ แปดจุดห้า เต็ม สิบ แล้วกัน อันนี้แบบลองลองให้ไว้นะ สมมุติสมมุติว่าซื้อมาถูกสี โอเคค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวคุชชั่นน้องโซเอนะคะคุชชั่น พี่เต้าหู้นะสำหรับใครๆที่ขอมาบิ๊กก็มารีวิวให้แล้วแต่ขออภัยด้วยจริงๆที่ซื้อสีมาผิดนะเป็นเบอร์ศูนย์หนึ่งขาวกว่าหน้าไปแบบพอสมควรเลยก็อยากจะฝากทางแบรนด์หน่อยนะคะว่าแบบให้ข้อมูล information อะไรก็ให้ข้อมูลที่ตรงหน่อยด้วยความที่เราเป็นคุชชั่นขายออนไลน์นะคะมันไม่มีสีให้เราไปลอง swatch ลองปาดดูอ่ะอันเนี้ยที่บิ๊กใช้อ่ะมันไม่ขาวเหลืองหรือบิ๊กได้ของปลอมมาเหรออืม นาตาชาหรือได้ของปลอมมาก็เลยเป็นแบบนี้จริงๆแล้วเขาอาจจะทำสีออกมาเลิศสแมนแตนก็ได้แต่ก็ไม่น่าจะปลอมนะเนี่ยมันมี คิว อาร์ code ต่างๆอะไรอย่างเงี้ย ไม่น่าปลอมแต่นั่นแหละแต่สีมันไม่ขาวเหลืองอ่ะคุณพี่คือถ้าเฉดความสว่างเท่านี้แล้วเหลืองอ่ะบิ๊กว่าบิ๊กยังใช้รอดไม่ได้ดูแบบโดดหน้าลอยขนาดนี้นะคะคือวันนี้แบบรู้สึกนอยแล้วก็ไม่ค่อยมั่นใจที่จะแบบ Hi I'm bbingbig อย่างเงี้ยไม่เป็นเลยเพราะว่าหน้าเราลอยเรากลัวคนแบบมองผ่านไปผ่านมาแล้วทำไมรู้สึกว่าอุ๊ยยายนี่แต่งหน้าลอยโอเควันนี้บิ๊กลาไปแล้วนะคะหวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้กันนะคะเดี๋ยวใครอยากได้คุชชั่นน้อง soe เดี๋ยวบิ๊กทิ้งลิงก์ affiliate ไว้ให้เหมือนเดิมบิ๊กก็จะได้ค่าขนมกรุบกริบเล็กๆน้อยๆนะคะวันนี้บิ๊กลาไปแล้วค่ะบ๊ายบาย